เราเดินทางกันไปต่อเลยค่ะที่วัดสังกัดรัตนคีรี หรือที่ทุกคนรู้จักกันดี นั่นก็คือวัดเขาสแกกัง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาสแกกัง สามารถมองเห็นวิวอันสวยงามของจังหวัดอุทัยธานีแบบ 360 องศาเลยนะคะ อีกทั้งที่นี่ยังประดิษฐานมณฑปนะคะบนยอดเขา ซึ่งเป็นมณฑปทรงไทย ซึ่งเป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เราได้เข้าไปในโบสถ์เก่าโบราณ เพื่อกราบสักการะพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัย อายุกว่า 700 ปีด้วยกันค่ะ และที่นี่ก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอุทัยธานี มาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะคะ ทริปนี้ค่ะเราเดินทางข้ามไปจังหวัดชัยนาทด้วยนะคะ วันนี้เราเดินทางไปที่วัดธรรมมูลวรวิหาร เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดชัยนาทมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ตั้งอยู่ไหล่เขามุมสูงติดฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ภายในวิหารประดิษฐาน หลวงพ่อธรรมจักรนะคะ พระพุทธรูปปางห้ามญาติที่ประทับบนฐานรูปดอกบัว เป็นศิลปะสุโขทัย เราได้มากราบสักการะเพื่อขอพรกันนะคะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ แวะรับประทานอาหารที่จังหวัดชัยนาทนะคะ แล้วเราก็ไปเดินเที่ยวกันต่อที่ตลาดสดจังหวัดชัยนาทค่ะ ตลาดสดตอนเย็นของจังหวัดชัยนาทคึกคักมากเลยนะคะ ร้านค้าเยอะมาก คนมาซื้อของก็เยอะด้วยเหมือนกันค่ะ ตลาดนี้ใหญ่มากเลยค่ะ เป้าหมายของเราที่มาเที่ยวจังหวัดชัยนาทนั่นก็คือคนนี้ละค่ะ เรามาชมคอนเสิร์ตเมกอภิสิทธิ์ค่ะ วันนี้
ขอบคุณครับพี่น้องชัยนาทครับผมผมพวกเราวัดน่ารักเป็นสิทธิ์ผมลานคนครับผมสวัสดีทุกคนครับ ยอมรับตัวว่ามีเมีย เธอรักเมียแน่ แน่ ไม่แปรเปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอ เก็บไปพลาจนใจไว้วัน ลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ วันนี้ใจแบ่งไปเป็นสอง เมียรู้เมียจะต้อง ปวดใจ เพียงไหน ใจจริงนะ เก็บเธอไว้คงเป็นเรื่องใหญ่ เมียคง จะเสียใจ ขอไปเธอขอ ลา ฉันที่เป็นแดนโค เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นคนกรุงที่งามติดติดโด่งดังฉันลูกชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนไกลกว่าฉันดังดินกับฟ้าดังองค์กับกาไม่เคียงคู่ โอ้ย หากันบ่ได้ โอ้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  เธอเป็นคนสวย
ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะเปย์มองมาทางนี้ที่รัก If you have to say เพราะว่าให้เธอได้ทุกอย่าง oh.